สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องดีนะครับ ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนแอนิเมชันหน้า Lobby เกม ROV นะครับ ซึ่งหน้านี้ก็เป็นไฟล์ที่ผมได้โหลดไปแล้ว ถ้าท่านผู้ชมเพิ่งเข้าแอปมาใหม่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างแรกที่ท่านผู้ชมต้องกดเข้าไปคือ Android แล้วก็กดไปเลยครับ Data นี่ครับ Data แล้วก็เลื่อนหา Garena Game เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ที่ผมติ๊กไว้เนี่ยครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าไฟล์นะครับ แล้วก็กด Extra ครับ แล้วก็นี่ครับ 2019.v2 เนี่ยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ISPD เนี่ยนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดคำว่า Lobby Movie นะครับ มันก็จะมีแอนิเมชันหลายอย่างนะครับ เป็นพวก Login หรือพวก Warrior Pass อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าผู้ชมอยากเป็นอันไหนก็สามารถเลือกกดดูก็ได้นะครับ แต่ของผมก็จะเป็น Lobby นะครับ นี่ครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมหา Lobby ที่เป็นของท่านผู้ชมนะครับ ของผมตอนนี้ก็จะเป็นมังกรนะครับ ซึ่งเราก็ต้องกดดู โอเค นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมังกรนะครับ ซึ่งตรงกับของผมพอดี นี่นะครับ 36 นี่นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่า rename นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็กดคัดลอกชื่อมาเลยนะครับ กดคัดลอกครับ แล้วก็กดออกมาครับ แล้วก็ออกมานี่นะครับ ออกมาหน้าดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาไฟล์ของท่านผู้ชมนะครับ ที่ท่านผู้ชมได้ดาวน์โหลดไว้ นี่ครับไฟล์ที่ผมได้ดาวน์โหลดไว้นะครับ ตอนต้นคลิปที่ผมได้บอกไป กดค้างไปเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่า rename นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็กดลบไปให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดวางเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ แล้วเราก็จะได้ชื่อที่เหมือนกับหน้า Lobby เมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็กดค้างไปเลยนะครับ แล้วเราก็กดคำว่า copy นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ นี่ครับ ให้กลับมาหน้า Android ใหม่นะครับ นี่ครับ ให้กลับมาหน้า Android ใหม่นะครับ แล้วก็กด Android Data นี่ครับ แล้วเราก็หา ROV เหมือนเดิมนะครับ กดไปเลยครับ แล้วก็กดตรงคำว่าไฟล์นะครับ แล้วก็กด Extra นะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็นี่ครับ เหมือนเดิม 2019 แล้วก็ ISPD นะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ Lobby Movie เหมือนเดิมครับ นี่ครับ แล้วเราก็กดวางไปเลยนะครับ นี่ครับ เราก็เข้ามาดูกันในเกมเลยนะครับผม โอเคครับ ผมขอปิดเสียงเกมก่อนนะครับ มันเพื่อให้ไม่รบกวนนะครับ เรามาดูกัน นี่นี่นี่โอ้โห นี่นะครับ ภาพจะไม่ชัดหน่อย <laughs> แต่ผมเพราะว่าผมโหลดภาพที่ไม่ชัดมา นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ถ้าผมทำไม่ดีพูดไม่ดีตรงไหน ผมก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ